นะครับ
สับฉันหล่นฉันไม่รู้เรื่อง
อืม
โอ๊ย ฉันเจอสายนาฬิกาแล้วฉันเป็นบ้าไปเลย
หนูเอาอันนั้นอ่ะ หนูเลือกง่ายๆอันนี้นิ่มอ่ะ อันนี้หนังใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นของวัว
นะ
แล้วหนูจะได้อันนี้มันไหม หนูจะได้อันนี้มันไหม
เออมันจะใส่ใส่ไม่ได้
ไม่ได้อะ
ป้า ป้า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 
ไซส์เดียวกันใช่ป่ะคะ
ใช่ใช่พี่
ก็ได้แข็ง ได้แหละ
น้อง มีสายโคลุ่มไหม
Volume ต้องมาดูครับไซส์ไหน
มือเล็กมากเลยอ่ะใส่สุดเลยอะ
โคลุ่ม
volume มันมีเยอะอยู่
แต่แบบโอลุ่มที่มันเป็นสี ของพี่มันต้องเป็นสีเหลืองอะ
อ๋อ
สั่งเลย วันนี้มันดงเลยอ่ะ
คือมันเป็นสีอื่นไม่ได้อะเพราะว่าหน้าปัดมันเหลืองอะ
เข้าใจ <laughs> สีเหลืองก็พอมีอยู่
แล้วที่มันเป็นสายถักล่ะคะมีไหมคะ
มีอยู่
เขาเรียกสแตนเลสสายถัก
สายถักสีเหลืองไม่มี
ไม่ใช่ค่ะสายถักเป็นเงินอะ
อ๋อมีครับพวกนั้นพอ
มันพอได้มาพอเข้ามา
ต้องเอามาเทียบ
พี่ค่ะพี่ล้างให้หน่อยได้ไหม
เนาะ
<laughs> ได้ฮะเดี๋ยวให้เขา
ล้างฟรีไหม
<laughs>
เช็ดเช็ดถูถูๆให้หน่อยดูดิใส่แบบ
มันต้องเข้าเครื่องล้างหน่อย
อ๋อเหรอ
อัลตราโซนิก เท่าไหร่นะบอลเข้าเครื่องล้างภายนอก
ถ้าตัวนี้ก็200ครับ
สายนี้เท่าไหร่นะ
สาย1,290
งั้นก็ไม่ต้องล้างละค่ะ
มันจะกระเทาะพวกสิ่งสกปรกคราบอะไรออกมาหมดเลย
เหรอมันจะใหม่เลยใช่ไหม
นี่ขออนุญาตถ่ายทำคอนเทนต์นะครับ
ลดหน่อยดิพี่
ถ้าไม่เห็นหน้าเดี๋ยวตัดออกได้นะ
ก็ บอลไปล้างให้เขาหน่อยแล้วกัน
ได้ครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอเคครับพี่
น่ารักอ่ะ
อืม
พี่ยุมานี่เลยนะ
โอ้โหเดี๋ยวพี่ขอไปเปิด
นาฬิกาพี่เยอะมาก
สักครู่นะครับ
ได้
ที่ได้มรดกมา
ล้างตัวเรือนที่ไหน เอาตะ
ครับ
ได้รับมรดกมา แล้วพี่ตั้งอ่ะพี่ตั้งจะไม่ค่อยแบบ
อ๋อ
มันต้องอันนี้ก่อน แล้วก็
แล้วแต่ใช่
เสร็จแล้วมันเดิน บางทีก็เดินบางทีก็ไม่เดินพี่ป่ะ อย่างเงี้ย
ต้องขึ้นรางต้องขึ้น
เพราะอะไรอ่ะพี่มันเราต้องใส่ใช่ไหม
ใช่ไหม
คือถ้าเป็นพวกนาฬิกาออโต้มันจะต้องมี <coughs> โดยปกติแล้วมันอาจจะต้องมีการขึ้นรางถ้าเราไม่ได้ใส่นานๆขึ้นรางหมายถึงหมุนให้สะสมให้ตัวเครื่องมันมีพลังในการเดิน
ใช่ไม่งั้นจริงๆเขาต้องมีที่วางที่เก็บแล้วหมุนอยู่ตลอดเวลา
อย่างนั้นก็ได้หรือไม่งั้นก็คือเวลาที่เราไม่ค่อยได้ใส่อะก็หยิบมาขึ้นรางให้นาฬิกามันเดินเพราะนาฬิกาออโต้พอใช้งานไปสักระยะหนึ่งพลังงานหมดมันก็จะหยุดเดิน
ใช่
วิธีการเติมพลังงานก็คือขึ้นราง
ก็หมุนไป
หมุนหมุนขึ้นรางใช่
มันต้องหมุนหมุนออก
หมุนหมุนใช่ครับ
หมุนเข้าหาตัวเองหรือหมุนออก
หมุนออกครับหมุนออก
หมุนออกแล้ว
ใช่
ก็ เปลี่ยนตรงนี้
ไม่ใช่ครับ คือการขึ้นลานมันจะเป็น step ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเข็ม
อ่ะฮะ
ยังไม่ได้เป็นการตั้งเวลา
หมุน
หมุนขึ้นลานแต่นาฬิกาแต่ละรุ่นจะขึ้นลาน step ไม่เหมือนกันแต่โดยมากก็จะเป็น step โดยมากก็คือถ้าเป็นแล้วแต่รุ่นด้วยบางรุ่นก็ต้องขันเกลียวเพื่อปลดล็อกก่อนแล้วค่อยขึ้นลาน
อ่าใช่
บางรุ่นขึ้นลานได้เลยคือมันแล้วแต่นาฬิกา
อ๋อแต่อันนี้ที่ของพี่เนี่ยอย่างโคลุ่มอ่ะ ปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาปุ๊บดึงออกตึ๊กมันจะดึงตึ๊กอ่าแล้ว
step แรก step แรกอาจจะเป็นขึ้นลานคือต้องดู
ใช่
นาฬิกาแต่ละรุ่น
คือต้องดึงขึ้น
ปลด
หมุนหมุนหมุนออกปุ๊บ
หมุนคลายเกลียวก่อนให้มันเด้งออกก่อนใช่
คลายเกียร์เสร็จแล้วก็กระเด้งปุ๊บแล้วก็ค่อย
ค่อยขึ้นลาน
เวลาขึ้นเวลาเสร็จแล้วก็กดเข้าไปใหม่แล้วก็หมุนเข้าหาตัวเอง
อ่า
ถูกไหม
จริงๆแล้วมันจะมี step ขึ้นลานก่อนด้วยอะครับถ้าเป็น auto แต่ก็ต้องดูนาฬิกาด้วย
ยากมากเลยอ่ะพี่เลยไม่ใส่เลยอ่ะ
แล้วพี่เขา
<laughs> ครับ
ของแฟนทั้งนั้นเลยแล้วของแฟนเป็นจะเป็น โคลุ่ม
อืม
ของเขาเป็นไอ้นี่หมดเลยอ่ะ automatic หมดเลยอ่ะ
ออโต้ ครับมัน
เราก็ เออ ฉันปวดหัวเลยปวดหัวเขาพันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฉันก็เลยแบบโอ้ตาย
หนูที่ร้านที่เขา
ครับหนังทุกชนิดแพ้น้ำ
ดูดิ ใส่โหดมาก หนังทุกชนิดแพ้น้ำ
ใช่ นี่มัน
พี่อะ นี่กล่องนาฬิกา
เหมือนได้นาฬิกาใหม่เลยอ่ะ
ใช่ ใช้กิฟเลย
เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้990ครับ
น่ารักดีอ่ะ
เอาใหม่สิ
990
990เป็นหนัง
หนัง ใช่ค่ะ
จะลองดู สวยเลยฮะ <laughs> หนังมันเรียบหรู
ใช่ค่ะหนูชอบแบบนี้
มันจะเป็น character
อุ้ยใส่ได้ด้วย ข้อสุดท้ายเลยอ่ะ ข้อมือหนูเล็กมากเลยนะพี่ เล็กจริงๆ ตัวโตแต่ว่า
พี่ขอไปเปิดลิ้นชักดีกว่า
โอเคเลย
ใช่อืม
เดี๋ยวหนูโอนนะคะ
ใช่
พี่โอดูสิเหมือนหนูได้นาฬิกาใหม่เลยเห็นไหม
อืม
ใส่อีกนานเลยค่ะเนี่ย
เออสวยสวย